เรื่องราวของหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง เมื่อกลุ่มเด็กๆผู้มีพลังวิเศษต้องอาศัยในบ้านพักลึกลับที่มีเวลาถูกวนลูปแบบไม่รู้จบ โดยมีมิสเพริกินเป็นผู้ดูแลบ้าน เพื่อหลีกหนีจากผู้ตามล่าดวงตา เด็กๆเหล่านี้จะเอาตัวรอดยังไง มีใครมาช่วยพวกเขาหรือไม่ ติดตามได้ในบ้านเพริกิน เด็กสุดมหัศจรรย์ เรื่องราวความประหลาดทั้งหมดเริ่มต้นที่เจคเด็กหนุ่มวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งที่มาทำงานในร้านเฟสมาร์ทเหมือนกับทุกๆวัน โดยที่เจคไม่รู้เลยว่า จากวันนี้ไปชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิม เมื่อคุณป้าเชลลี่จะต้องพาเจคไปที่บ้านของปู่ เพราะปู่ของเจคนั้นไม่สบายแถมยังความจำเสื่อม แต่ก่อนจะไปถึงบ้าน เจคก็ได้โทรแจ้งคุณปู่ แต่คุณปู่ของเจคกลับทำเสียงกระวนกระวาย แล้วห้ามเจคไม่ให้มาเพราะมันไม่ปลอดภัย เจคที่ได้ฟังก็คิดว่าคุณปู่ของเขาอาการกำเริบ พอทั้งสองคนมาถึงยังหน้าหมู่บ้าน พวกเขาก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่หน้าตาน่ากลัว ดวงตาสีขาวที่มายืนอยู่กลางถนน แถมยังจ้องหน้าเจคแบบไม่ละสายตา พอมาถึงบ้านคุณปู่ เจคก็พบว่าข้าวของในบ้านกระจัดกระจายเต็มไปหมด แถมประตูหลังบ้านยังโดนงัด เชลลี่ที่เห็นดังนั้นจึงรีบไปหยิบปืนในรถ ส่วนด้านเจคที่เห็นไฟฉายร่วงอยู่บนพื้น เขาจึงเดินไปหยิบมันขึ้นมาแล้วส่องไปรอบๆ จนได้เจอกับคุณปู่ที่กำลังหายใจโรยรินอยู่บนพื้น แถมตอนนี้ยังโดนควักลูกตาออกไปอีก เจคที่ได้เห็นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เขารีบโทรแจ้งรถพยาบาลทันที แต่คุณปู่ที่ยังไม่ตายจึงบอกกับเจคว่าหลานต้องไปให้ไกลจากที่นี่ ไปที่เกาะแห่งนั้น ที่นั่นคือวังวน 3 กันยายน ปี 1943 ไปหามิสเพริกิน เธอจะอธิบายทุกอย่าง พูดจบคุณปู่ก็สิ้นลมหายใจ จากนั้นเจคก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ พอหันไปมอง เขาก็ได้เจอกับอสูรกายตัวหนึ่งที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก เจคตะโกนเตือนเชลลี่ให้ระวังตัว เชลลี่ที่ได้ยินก็หันไปรัวยิงใส่ไม่ยั้ง แต่เธอกลับพบว่าตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลยหลังจากที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น เจคก็ได้เข้าพบจิตแพทย์ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่เห็นอสูรกายในคืนนั้น หมอพยายามบอกว่านั่นคือจินตนาการที่เจคสร้างขึ้นมา อาจจะไปจำจากหนังเรื่องไหนมาก็ได้ เจคจึงได้เสริมว่าอาจเป็นเพราะเรื่องเล่าของคุณปู่ในวัยเด็ก คุณปู่เป็นคนที่เจคสนิทด้วยที่สุด เขาโตมากับเรื่องเล่าอสูรกายที่น่ากลัว และการมีอยู่ของเกาะเกาะหนึ่ง คุณปู่เคยเล่าว่าบ้านสงเคราะห์ในเกาะนั้น มีครูใหญ่ที่มีชื่อว่ามิสเพริกิน เธอแปลงร่างเป็นนกได้ แถมที่นั่นยังมีเด็กประหลาดเต็มไปหมด และด้วยเรื่องเล่านี้เองทำให้เวลาต่อมา เจคจึงเชื่อว่าทั้งหมดคือเรื่องจริง เขาจึงเอาไปเล่าให้เพื่อนๆในห้องฟัง ทำให้ทุกคนในห้องหัวเราะเยาะเจค นั่นจึงทำให้เขาเสียใจเป็นอย่างมาก และไม่เชื่อเรื่องเล่าของปู่อีกต่อไป กลับมายังปัจจุบัน เจคที่เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ทุกคนก็เข้ามาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับเจคป้าซูซี่ได้มอบของขวัญให้กับเจคที่ปู่นั้นเตรียมเอาไว้ให้ ซึ่งในนั้นก็มีโปสการ์ดของเกาะแห่งนั้น ที่มิสเพริกินเป็นคนเขียนส่งมาให้คุณปู่ และนั่นจึงทำให้เช้าวันต่อมา เจคได้นำโปสการ์ดนี้ไปยืนยันกับจิตแพทย์ว่ามิสเพริกินอาจมีอยู่จริงๆ และเจคก็อยากไปที่เกาะแห่งนั้นตามคำบอกของคุณปู่ แต่ทั้งพ่อและแม่ก็ไม่เห็นด้วย คุณหมอจึงเสนอว่าการที่ให้เจคไปที่เกาะนั่นเพื่อตามหาบ้านสงเคราะห์เด็ก อาจจะช่วยให้เขาแยกจินตนาการกับความจริงออกจากกันได้เช้าวันต่อมาพ่อก็พาเจคนั่งเรือมายังเกาะพร้อมกับอ่านหนังสือที่ปู่มอบให้กับเขา ซึ่งในนั้นได้เขียนไว้ว่าเกาะแห่งนี้มีประชากรเพียง 12 คน และยังอยู่ใกล้กับที่พักสุดท้ายของเรือสำราญออกัสตาที่อับปางลงในปี 1915 พออ่านจบเจคก็ได้เจอกับนกตัวหนึ่งที่บินอยู่ด้านบน เขาจึงแซวพ่อไปว่านกตัวนี้อาจจะเป็นมิสเพริกินก็ได้ จากนั้นไม่นานทั้งสองพ่อลูกก็ขึ้นมาบนเกาะและเข้ามาเช็คอินในโรงแรม ในระหว่างรอเข้าพักพ่อก็ได้ชวนเจคออกไปสำรวจชายหาดแต่เจคก็บอกว่าเราควรแยกกันดีกว่า เพราะเขาจะออกตามหาบ้านสงเคราะห์เด็กพ่อที่เป็นห่วงเจคจึงจ้างเด็กๆในพื้นที่ให้ไปเป็นเพื่อน โดยทั้งสองคนนี้ก็พาเจคมายังทางลัดและปล่อยให้เจคไปที่นั่นคนเดียว เจคที่ไม่ทันระวังก็ดันตกลงไปในหลุมโคลนจนรองเท้าหายไปข้างหนึ่งพอเจคเดินมาจนถึงบ้านสงเคราะห์เด็กเขาก็พบว่าบ้านหลังนี้ร้างไปแล้ว พอกลับมาถึงโรงแรม เจคก็ได้ถามคุณตาคนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านสงเคราะห์เด็ก เขาจึงบอกว่าเครื่องบินเยอรมันทิ้งระเบิดใส่บ้านหลังนั้น เมื่อ 3 กันยายนปี 1943 คนในบ้านหลังนั้นไม่มีใครรอดเลยสักคนทำให้เช้าวันต่อมา เจคจึงตัดสินใจจะเข้าไปสำรวจบ้านหลังนั้น โดยบอกพ่อว่าเขาจะไปเล่นกับเพื่อนๆในเกาะ เจคเดินออกสำรวจบ้านหลังนี้ไปเรื่อยๆ จนเขาได้เจอกับรูปภาพของเด็กบ้านสงเคราะห์ พอขึ้นไปบนบ้านเจคก็ต้องตกใจ เมื่อเขาได้เจอกับเอมมา เจครีบวิ่งหนีลงมาข้างล่าง แต่ก็ดันเจอกับเด็กคนอื่นๆที่ตามมาทำให้เขารีบวิ่งหนีอย่างเร็ว และสะดุดล้มใส่ก้อนหินจนสลบไป พอเจคฟื้นขึ้น เขาก็ได้พบว่าเด็กเหล่านั้นแบกเขามาที่ปากถ้ำแห่งหนึ่ง เจคที่ได้เห็นจึงเอ่ยขึ้นว่า พวกเธอตายไปหมดแล้วนี่ แต่เด็กพวกนี้ก็บอกว่าพวกเรายังไม่ตาย พร้อมกับจะพาเจคเข้าไปที่วังวน มิสเพริกินสั่งให้พวกเรามารับเธอเจคเพราะเธอเห็นนายตอนขึ้นเรือมาที่เกาะนี้ เจคที่รู้สึกว่านี่มันแปลกๆ เขาก็รีบวิ่งหนีออกมาจากถ้ำและพยายามกลับไปที่โรงแรม แต่พอมาถึงที่นี่กลับเป็นร้านเหล้า ทุกคนต่างจ้องมองเจคด้วยความสงสัย ผู้จัดการร้านที่นี่ก็ไม่ใช่คนเดิม ทุกคนคิดว่าเจคคือสายลับ พวกเขาจะเข้ามาทำร้ายเจคแต่ทันใดนั้นไม่ราที่หายตัวได้ เขาก็เข้ามาสร้างความปั่นป่วนเพื่อช่วยเจคแถมโอริฟยังใช้ปลายนิ้วจุดไฟเผาร้านนี้ทิ้งไปด้วย พอทุกคนขึ้นมาบนรถม้าได้ เจคก็ตื่นตาตื่นใจ ไม่คิดว่าทุกคนจะมีอยู่จริงๆ เพราะที่จริงแล้วพวกเธอน่าจะโดนระเบิดตายไปตอนปี 1943 โอริฟจึงอธิบายว่า ตอนนี้พวกเราเข้ามาที่วังวนเมื่อปี 1943 วันที่ 3 กันยายนแล้ว เมื่อทุกคนมาถึงบ้านสงเคราะห์มิสเพริกินก็ออกมาต้อนรับเจคพร้อมบอกว่าเขานั้นโตขึ้นมากเพราะตอนที่ปู่เจคส่งจดหมายมาหาเธอเจคยังดูเด็กอยู่เลยพร้อมกับแสดงความเสียใจที่ปู่เจคนั้นตายแล้วจากนั้นเธอก็เริ่มอธิบายเหตุการณ์ต่างๆก่อนหน้านี้ว่าเราเด็กๆใช้เวลาเท่าไหร่ในการช่วยเจคออกมาจากร้านเราเจคที่ได้ฟังก็งงนิดหน่อยว่าเธอนั้นรู้ได้ยังไงพอมิสเพริกินพาเจคเข้ามาด้านในโอริฟก็ต้มน้ำชาให้ดื่มส่วนอีน็อกที่เห็นเจคก็ดูไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่แล้วก็เดินหน้าบูดปัดตูดขึ้นไปบนบ้านส่วนด้านมิสเพริกินก็ได้เล่าให้เจคฟังว่าคนอื่นเรียกพวกเราว่าคนแปลกประหลาดมันเป็นยีนด้อยที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้และที่ทุกคนยังดูเด็กเหมือนเดิมนั่นก็เป็นเพราะเธอเองเธอคือเอมบรีนเธอสามารถแปลงร่างเป็นนกได้และก็มีพลังควบคุมเวลาหรือที่เรียกกันว่าวังวนโดยเธอเลือกสถานที่ที่ปลอดภัยวันที่ปลอดภัยแล้วทำการสร้างวังวนขึ้นมาเพื่อเก็บเวลา 24 ชั่วโมงไว้เราจะอยู่ในนั้นในทุกๆวันเพื่อให้เด็กเหล่านี้อยู่อย่างปลอดภัยจากโรคภายนอกแต่เธอก็ไม่ใช่เอมบรีนคนเดียวที่ทำแบบนี้เอมบรีนมีอยู่ทั่วโลกพวกเขาอุทิศตนสร้างวังวนแบบนี้เพื่อปกป้องเด็กๆด้วยเช่นกันพออธิบายจบเธอก็ได้แนะนำให้เจคได้รู้จักกับเด็กๆทุกคนโดยเริ่มจากฟิโอนาที่สามารถควบคุมการเจริญเติบโตของพืชได้บรอมวินเด็กที่ตัวเล็กแต่มีพลังมหาศาลคู่แฝด2คนที่เปิดหน้ากากใส่ใครคนนั้นก็ต้องสยองแคลร์เด็กสาวที่ปากและฟันอันแหลมคมอยู่ด้านหลังศีรษะมิราที่สามารถล่องหนได้หิวที่มีผึ้งอยู่เต็มปากฮอเลสที่สามารถฉายภาพบนจอและมองเห็นอนาคตได้เอมม่าเด็กสาวตัวเบาเหมือนกับปุยนุ่นทำให้เธอต้องใส่รองเท้าตะกั่วเอาไว้เพื่อถ่วงตัวเองไว้ตลอดเวลาแนะนำยังไม่ทันจบฟิโอนาก็ได้เข้ามาแจ้งว่ามีตำรวจมาที่นี่เนื่องจากก่อนหน้านี้พวกเด็กๆไปสร้างความวุ่นวายที่ร้านเราทำให้มิสเพอริกินต้องขอตัวออกไปจัดการกับเรื่องนี้ก่อนส่วนด้านเอมม่าที่อยู่กับเจค2คนเธอก็ได้ขอให้เจคช่วยจับเชือกเพื่อดึงเธอเอาไว้เพราะงานในทุกๆวันของเธอคือการส่งลูกกระรอกขึ้นไปบนต้นไม้พูดจบลูกกระรอกก็ตกลงมาจากต้นไม้ในเวลาเดิมเจคทำการผูกเชือกที่เอวของเอมม่าเอมม่าถอดรองเท้าออกเธอลอยขึ้นไปบนต้นไม้แล้วนำลูกกระรอกกลับไปไว้ในรังโดยมีเจคดึงเชือกของเธอไว้พอเอมม่าลงมาข้างล่างเธอก็ได้บอกกับเจคว่าเอฟปู่ของเจคเคยทำหน้าที่ดึงเชือกให้เธอเป็นประจำนั่นจึงทำให้เรารู้ว่าเอมม่าและปู่ของเจคเคยรักและสนิทกันมากจากนั้นเอมม่าจึงได้ชวนให้เจคมาทานมื้อเย็นด้วยกันและได้แนะนำให้เขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องใต้หลังคาก่อนซึ่งห้องนั้นเคยเป็นห้องของปู่เจคแต่พอขึ้นมาด้านบนเจคก็ได้เจอกับโอลิฟและอีน็อกที่ตอนนี้กำลังประกอบหุ่นอีน็อกเอาชิ้นส่วนต่างๆยัดเข้าไปด้านใน แล้วสั่งให้หุ่นทำตามที่บอก เจคที่ได้เห็นก็ถึงกับสยอง พอทุกคนมารับประทานอาหารร่วมกัน น้องแคลร์ก็เขินเจคที่ต้องรับประทานอาหารร่วมโต๊ะ เจคจึงบอกว่าไม่เป็นไรกินได้เลย น้องแคลร์จึงหยิบน่องไก่ไปที่ด้านหลัง แล้วฟันนั่นก็กินไก่หมดภายในไม่กี่วินาที เด็กเหล่านี้อยากให้เจคอยู่ที่นี่ แต่อีน็อกที่ไม่อยากให้เจคอยู่ เขาจึงพูดแซะเจคว่ายังไงเจคก็ต้องเป็นแบบปู่ที่เขานั่นหนีออกจากที่นี่ เอมมาที่ได้ฟังก็โกรธเป็นอย่างมาก เธอรีบลุกออกไปจากโต๊ะอาหารทันที เพราะในอดีตปู่ของเจคหนีออกไปจากที่นี่และได้แต่งงานใหม่ทำให้เอมมานั้นโกรธเป็นอย่างมาก พอมิสเพริกินได้ฟัง เธอก็ดูเด็กๆที่พูดอะไรไม่น่ารักใส่กัน แต่ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น มิสเพริกินเข้าไปรับสาย และคนที่โทรมาก็คือปู่ของเจคในอดีต เขาถามถึงเพื่อนๆว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ทุกคนรับประทานอาหารกันเสร็จ พวกเขาก็มานั่งดูทีวี โดยมีฮอลลิที่คอยฉายภาพในความฝันของตัวเองให้ทุกคนดู ซึ่งความฝันส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้า เพราะฮอเรสเขาชอบมาก ซึ่งครั้งนี้ฮอเรสก็ได้ฝันถึงเอมบินคนหนึ่งที่กำลังถูกจับตัวไป จบด้วยเอมมาและเจคที่ตกหลุมรักกัน เจคที่เห็นเขาก็เขินและอยากจะกลับไปที่โรงแรม แต่ทุกคนก็รบเร้าให้เจคอยู่ต่อ เพื่อจะได้ดูเวลา reset ด้วยกัน จากนั้นทุกคนก็มายืนอยู่นอกบ้านแล้วสวมหน้ากาก เครื่องบินรบกำลังทิ้งระเบิด แต่ไม่ทันที่ลูกระเบิดจะลงสู่พื้น มิสเพริกินก็ใช้พลังย้อนเวลา หมุนนาฬิกากลับคืน เพื่อย้อนเวลาไปคืนวันที่ 2 กันยายน ด้านเจคที่จะกลับไปที่โรงแรม เขาก็ได้หยิบจดหมายฉบับหนึ่งกลับมาด้วย โดยมีเอมม่ามาส่งเจคที่ถ้ำแต่จู่ๆเสียงเตือนโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เอมม่าที่เห็นโทรศัพท์เป็นครั้งแรกเธอก็เกิดความสงสัย เจคจึงอธิบายให้เธอฟังว่ามันทำอะไรได้บ้าง พร้อมกับถ่ายรูปคู่กัน และในฉากนี้ก็ทำให้เจครู้ว่าถ้าเอมม่าออกจากวังวน เธอจะแก่ตัวลงด้วยความรวดเร็ว และอาจจะตายในเวลาอันสั้น พูดจบก็มีนกตัวหนึ่งบินชนเข้ากับโขดหิน เอมม่าที่ได้เห็นจึงอุ้มนกตัวนี้ขึ้นมา พร้อมบอกว่านี่อาจจะเป็นเอมบรินที่เหมือนกับในฝันของฮอเลส เธอได้รับบาดเจ็บ และตอนนี้ก็ยังกลายร่างเป็นมนุษย์ไม่ได้ ส่วนด้านเจคที่ออกมายังเวลาปัจจุบัน เขาก็ได้เจอกับพ่อที่กำลังออกตามหา เจคจึงโกหกไปว่า เขาไปเล่นกับเพื่อนบนเกาะนี้มา แต่พอทั้งสองคนเดินมาได้ไม่ไกลนัก เขาก็ได้เจอกับชายเลี้ยงแกะคนหนึ่ง เขาถามพ่อและเจคไปว่า พวกนายฆ่าแกะฉันใช่ไหม แต่เจคก็บอกว่าไม่ได้ทำ พ่อจึงเสริมว่าลูกผมอยู่กับเด็กสองคนนี้ทั้งวัน แต่เด็กเหล่านี้ก็บอกว่าไม่จริง เจคไม่ได้อยู่กับพวกเรา นั่นจึงทำให้พ่อรู้แล้วว่าเจคนั้นโกหก และคิดว่าลูกตัวเองนั้นบ้าไปแล้ว ที่เดินอยู่ในบ้านร้างทั้งวัน ที่สำคัญพรุ่งนี้เราจะตื่นแต่เช้า และจะออกไปจากเกาะนี้ด้วยกัน พูดจบพ่อก็เดินลงไปข้างล่าง ด้านเจคที่อยู่คนเดียวบนห้อง เขาก็อ่านจดหมายที่แอบหยิบมาทำให้รู้ว่าปู่ส่งจดหมายมาหามิสเพริกิน เพื่อส่งข่าวเกี่ยวกับวังวนที่อังกฤษปี 2016 เพราะตอนนี้พวกอสูรกายอยู่ที่นั่นได้โปรดแจ้งเตือนไปที่อังกฤษเพื่อให้พวกเขาสร้างวังวนใหม่เช้าวันต่อมาพ่อก็เกิดเปลี่ยนใจที่จะไม่กลับเพราะอยากออกไปสำรวจชายหาดแต่พอมาถึงพวกเขาก็ได้เจอกับช่างภาพคนหนึ่งที่กำลังถ่ายภาพไปลงหนังสือที่เขียนเอาไว้พอที่ได้ฟังก็ถึงกับทำหน้าเจือนแล้วมานั่งดื่มเหล้าเพราะโดนแย่งผลงานเรื่องนกส่วนเจคที่เห็นว่าพ่อหลับไปแล้วเขาจึงแอบปีนหน้าต่างออกจากโรงแรมพอเข้าพบกับมิสเพเรกินเจคก็ได้รู้ว่านกตัวนี้คือเอมบรีนที่มาจากอังกฤษเจคที่รู้เรื่องก็พยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวกับการตายของปู่พร้อมกับแจ้งมิสเพเรกินว่าปู่โดนควักลูกตาแต่มิสเพเรกินก็ไม่ยอมอธิบายอะไรเลยอีน็อกที่รู้ว่าเจคอยากรู้เรื่องนี้เขาจึงพาเจคไปหาใครคนหนึ่งที่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้โอริพยายามห้ามอีน็อกแต่เขาก็ไม่ฟังที่โอริพยายามเตือนและได้พาเจคมายังห้องห้องหนึ่งซึ่งนี่ก็คือวิกเตอร์ที่เขาโดนควักลูกตาเหมือนกับปู่เจคที่ได้เห็นก็กลัวแล้ววิ่งหนีออกไปจากห้องพอลงมาข้างล่างมิสเพเรกินก็ชวนให้ทุกคนไปเดินเล่นกันเจคจึงได้โอกาสถามเอมมาว่าใครคือคนที่ฆ่าริกเตอร์พวกมันมีตาสีขาวใช่ไหมเพราะในวันที่ปู่ตายฉันเห็นพวกเขาอยู่ที่นั่นเอมมาที่ได้ฟังจึงจะพาเจคไปที่เก็บของของเธอซึ่งที่นั่นก็คือเรือสำราญออกัสตาที่อับปางลงในปี 1915 พอเข้ามาด้านในเรือเอมมาก็เป่าอากาศไล่น้ำออกจากห้องนี้ให้หมดและได้แนะนำว่านี่คือที่ซ่อนรับของเธอพร้อมกับมอบแผนที่ของที่ตั้งวังวนทั้งหมดให้กับเจคและให้เจคดูรูปเพื่อให้ชี้ตัวว่าใครคือคนที่เจคเห็นในคืนที่ปู่ตายปรากฏว่าชายคนนั้นก็คือแบรอนเขาเป็นหัวหน้าของคนประหลาดฝ่ายชั่วปู่อุทิศชีวิตเพื่อตามล่าคนพวกนี้เพราะพวกมันบุกวังวนที่มีเด็กๆแล้วควักลูกตาออกมากินนั่นจึงทำให้ปู่ออกจากวังวนแล้วตามล่าพวกมันแต่แล้วปู่ก็ต้องเลิกทำเมื่อเจคเกิดมาเพราะเจคนั้นเป็นคนประหลาดเหมือนกับปู่แต่เจคที่ได้ฟังดังนั้นก็ไม่เชื่อเอมมาจึงบอกว่าถ้าเจคไม่ใช่คนประหลาดเขาจะไม่สามารถเข้ามาที่วังวนได้เพื่อพิสูจน์ความจริงเอมมาจึงพาเจคมาดูเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ริมหาดช่วงเวลานี้ของทุกวันมีอสูรกายโผล่ออกมามันคือตัวที่ฆ่าวิกเตอร์มิสเพเรกินต้องมาฆ่ามันทุกวันเอมมาจึงบอกเจคไปว่านายมองเห็นมันใช่ไหมนี่แหละคือความสามารถของนายไม่มีใครมองเห็นมันเลยนอกจากปู่กับนายเท่านั้นพอเจครู้เรื่องนี้เขาก็เข้ามาคุยกับมิสเพเรกินอีกครั้งและในครั้งนี้เธอก็ได้เล่าว่าหลายปีก่อนมีกลุ่มคนประหลาดกลุ่มหนึ่งจับตัวเอมบินกับพวกของตัวเองมาทดลองเพื่อหวังว่าจะได้เป็นอมตะแต่การทดลองนั้นก็ต้องกลับกลายเป็นเรื่องสยองเมื่อทุกคนต้องกลายมาเป็นอสูรกายที่ร่องหนได้หรือที่เราเรียกว่าฮอนโลพวกมันพยายามหาวิธีให้ตัวเองกลับคืนร่างมนุษย์นั่นก็คือต้องกินดวงตาของเด็กประหลาดและนี่ก็คือเหตุผลที่พวกมันบุกวังวนต่างๆด้านเอมบรินที่หายจากอาการบาดเจ็บเธอก็กลายร่างเป็นมนุษย์และบอกกับมิสเพเรกินว่าพวกฮอนโลบุกวังวนของเธอพวกมันกำลังจะทำการทดลองและกำลังจะมาที่นี่ มิสเพเรกินที่ได้ฟังจึงสั่งให้ทุกคนเก็บข้าวของของตัวเองพวกเราจะออกไปจากที่นี่ส่วนเอมม่าก็ชวนให้เจคไปด้วยเพราะเขาคือคนเดียวที่จะจัดการกับฮอนโรได้แต่เจคก็บอกว่าเขาไม่ใช่ปู่เขาไม่สามารถจัดการกับพวกมันได้หรอกและอีกอย่างก็คือเขามีครอบครัวที่ต้องกลับไปหาเอมม่าที่ได้ฟังเธอก็เสียใจเป็นอย่างมากและไล่ให้เจคออกไปจากที่นี่ซะพอเจคออกมาจากวังวนเขาก็ได้เจอกับศพชายชราที่โดนควักลูกตาออกทุกคนต่างมามุงดูและงงกันไปหมดพ่อของเจคจึงบอกกับทุกคนไปว่ามันอาจจะเป็นหมาป่าที่มากินลูกตาเพราะเหตุการณ์นี้ตายเหมือนกับพ่อของผมเลยเจคที่เห็นว่ามีคนตายเขาก็รีบวิ่งกลับมาที่วังวนพ่อของเจคพยายามจะวิ่งตามไปแต่ช่างภาพคนนี้ก็อาสาจะไปตามให้ด้านเจคที่วิ่งเข้ามาในถ้ำเขาก็ได้เจอกับช่างภาพคนนี้และรู้ว่าเขาคือพวกของฮอนโลเขาตามเจคมาตลอดปลอมตัวเป็นหมอจิตแพทย์เพื่อให้เจคนำเขามาที่นี่และที่สำคัญเขาคือแบรอนมันจับตัวของเจคเป็นตัวประกันเพื่อจะเข้าไปยังวังวนและนำเพื่อนของพวกมันที่เป็นฮอนโลมากินดวงตาของเด็กๆพอแบรอนมาเจอกับมิสเพเรกินเขาก็พยายามจะออกคำสั่งให้เด็กๆทำตามที่เขาบอกแต่มิสเพเรกินที่ดูแลที่นี่เธอก็ไม่ยอมเธอจึงบอกให้เด็กทุกคนไปรวมตัวที่ห้องรับแขกส่วนเธอจะยอมแลกตัวกับเจคและแบรอนจะนำตัวเธอไปมิสเพเรกินกล่าวลากับเด็กๆทั้งน้ำตาแถมยังฝากให้เจคดูแลทุกคนจากนั้นเธอก็แปลงร่างเป็นนกเพื่อไปอยู่ในกรงส่วนด้านเจคที่เห็นว่าตอนนี้กำลังจะมืดแล้วเขาจึงบอกกับทุกคนว่าถ้าเราออกไปข้างนอกตอนนี้เราอาจจะมองไม่เห็นพวกมันฉะนั้นเราควรตั้งรับอยู่ที่นี่ปิดประตูหน้าต่างและต้องรีบไปเตรียมอาวุธตอนนี้เลยแต่ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเจครีบไปยกหูทำให้เขารู้ว่าคนที่โทรมานั่นก็คือปู่ของตัวเองเจคจึงบอกกับปู่ไปว่าเขาคิดถึงและต้องขอโทษด้วยถ้าเขาทำให้ปู่ผิดหวังหลังจากที่ทุกคนเตรียมพร้อมกันเสร็จเอมบรินจึงบอกให้เด็กๆระวังตัวเธอจะเป็นคนจัดการมันเองพูดไม่ทันจบฮอนโลก็เข้ามากระชากเธอออกไปจากห้องอีน็อกพยายามจะเข้าไปแทงมันแต่ฮอนโลกลับใช้ลิ้นจับตัวอีน็อกแล้วเหวี่ยงไปรอบห้องเจคหยิบหน้าไม้เล็งใส่มันพร้อมสั่งให้ทุกคนไปที่ห้องใต้หลังคาส่วนด้านอีน็อกที่กำลังโดนควักลูกตาเขาก็ได้เจคช่วยไว้ได้ทันพอเจคมองออกไปด้านนอกก็เห็นเครื่องบินรบและรู้ว่าบ้านหลังนี้กำลังจะโดนระเบิดเขาจึงบอกให้ฟิโอนาช่วยใช้พลังควบคุมต้นไม้เพื่อทำเป็นสะพานข้ามไปส่วนไอ้เจ้าฮอนโลก็พยายามจะพังประตูเข้ามาทุกคนต่างเร่งรีบเดินไปตามสะพานต้นไม้เจคยิงหน้าไม้ใส่ฮอนโรเอมมาถอดรองเท้าอุ้มเจคเอาไว้ก่อนที่ระเบิดจะตกลงมาใส่บ้านแล้วส่งไอ้เจ้าฮอนโลตายไปทั้งอย่างนั้นและวังวนก็ได้ปิดลงหลังจากที่ทุกคนหนีรอดกันมาได้พวกเขาจึงลงความเห็นว่าจะไปช่วยมิสเพเรกินโดยใช้เรือสำราญออกัสตาเอมมาเป่าอากาศไล่น้ำออกจากเรือโอลิฟจุดไฟเผาถ่านหินทุกคนช่วยกันควบคุมเรือจนในที่สุดพวกเขาก็ร่องเรือออกมาจากเกาะได้ด้านเจคและเอมมาที่กำลังปรึกษากันพวกเขาก็ได้รู้ว่าที่ท่าเรือมีทางเข้าไปวังวนแบ็กพูลซึ่งเพิ่งเปิดไป มันห่างจากเวลาของเจคไป 6 เดือนและที่นั่นก็คือที่ที่มิสเพเรกินโดนจับตัวไปแล้ววังวนนั้นก็กำลังจะปิดลงเพราะคนที่สร้างวังวนตายเอมม่าจึงบอกว่าถ้าเราฆ่าแบรอนในปี 2016 ได้ปู่ของเจคจะไม่ตายเธอจะสามารถกลับไปหาปู่ของเธอได้ส่วนเอมม่าก็ต้องไปหาวังวนใหม่แต่เราสองคนจะไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกพอร่องเรือมายังที่ท่าเรือแห่งนี้เจคก็นำทางทุกคนเข้าไปในวังวนเพื่อเข้าไปในหอคอยที่แบล็กพูลจนได้เจอกับแบรอนและพวกฮอลโลอีก4ตัวที่สำคัญคือตอนนี้พวกมันยังไม่ได้เริ่มการทดลองจากนั้นเอมม่าก็ถอดรองเท้าแล้วลอยขึ้นไปด้านบนเพื่อพูดหลอกล่อให้พวกมันและฮอลโลไปที่ท่าเรือแบรอนที่ได้ฟังก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็คือกับดักแต่เขาก็ยังสั่งให้พรรคพวกของตัวเองไปที่ท่าเรือเพราะคิดว่าพวกฮอนโลจะจัดการกับเด็กพวกนี้ได้เจคและเอมม่าล่อพวกมันไปที่ท่าเรือเด็กๆปาหิมะใส่พวกฮอนโลเพื่อให้เห็นร่างของมันอีน็อกสั่งโครงกระดูกออกมาสู้จนสามารถจัดการกับพวกฮอนโรจนเกลี้ยงแผนต่อไปก็คือจัดการแบรอนโดยเริ่มจากเอมม่าเป่าอากาศใส่แบรอนต่อด้วยฮิวปล่อยผึ้งออกมาต่อยพวกมันแต่นั่นมันก็เบาเกินไปสำหรับพวกที่มีจิตใจที่โหดเหี้ยมอีน็อกโดนแบรอนตบจนสลบไปโอริฟเข้าไปเผาแบรอนตามด้วยเบลมินที่ขว้างเก้าอี้ใส่มันแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้แบรอนตรงไปยังห้องทดลองส่วนด้านลูกน้องของมันก็โดนฟิโอนาเอาเถาวัลย์รัดตัวจนล้มลงแต่มันก็หลุดออกมาได้แล้วใช้พลังทำให้โอริฟกลายเป็นน้ำแข็งแต่อีน็อกก็เข้ามาช่วยเธอเอาไว้และได้บอกรักโอริฟส่วนทางคู่แฝดก็เปิดหน้ากากออกจนทำให้พวกมันกลายเป็นรูปปั้นแล้วตกลงไปตายข้างล่างด้านเจคและเอมม่าที่ตามแบรอนมาเอมม่าก็อาสาจะถ่วงเวลาแบรอนเอาไว้เพื่อให้เจคเข้าไปช่วยมิสเพเรกินและเอมบินคนอื่นๆแต่เอมม่าก็ยื้อแบรอนได้แค่แป๊บเดียวมันเข้ามาจะฆ่าเจคแต่ทันใดนั้นเสียงเอมม่าที่เรียกเจคก็ดังขึ้นแบรอนจึงแปลงร่างเป็นเจคอีกคนพอเอมม่าและอีน็อกเข้ามาก็ไม่รู้ว่าใครคือตัวจริงเจคอีกคนจึงบอกว่าเขาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้เพราะเขามองเห็นพวกฮอลโลไออสูรกายเริ่มเดินเข้ามาใกล้แล้วใช้ลิ้นรัดที่ตัวของเจคตัวปลอมจนมันต้องกลายร่างเป็นแบรอนมันบอกให้อสูรหยุดเดี๋ยวนี้แต่นั่นก็ไม่ทันแล้วไอฮอลโลตัวนี้รีบควักลูกตาของแบรอนมากินอย่างอร็ดอร่อยแล้วเจคก็รีบคว้าหน้าไม้มายิงใส่มันเมื่อทุกอย่างสงบลงเจคก็ได้มาส่งทุกคนที่ท่าเรือแต่เจคก็ยังคงห่วงเอมม่าเพราะตอนนี้มิสเพเรกินบาดเจ็บเธอยังไม่สามารถกลายร่างเป็นมนุษย์และสร้างวังวนได้นั่นจึงจะทำให้พวกเด็กๆแก่ขึ้นเหมือนกับคนปกติแถมพวกฮอนโลที่เหลืออยู่อาจจะเข้ามาทำร้ายทุกคนได้เอมม่าก็บอกว่าไม่ต้องห่วงพวกเรากล้าหาญมากขึ้นยังไงก็สู้พวกมันได้อยู่แล้วสิ่งสำคัญคือนายควรจะไปหาปู่นะเจคพูดจบทั้งสองคนก็กอดอำลากันส่วนด้านเจคที่นั่งอยู่คนเดียววังวนก็ปิดตัวลงแล้วเขาก็เดินทางไปหาปู่ที่บ้านและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ปู่ฟังปู่ที่ได้ฟังจึงมอบเงินให้กับเจคเพื่อเอาไว้เป็นค่าเดินทางตามหาเอมม่าพร้อมแนะนำเส้นทางที่เจคจะไปหาเอมม่าได้เจคเริ่มเข้าออกวังวนต่างๆเพื่อตามหาเอมม่าจนได้เจอกับเธอจากนั้นทั้งสองคนก็จูบกันกลางทะเลเด็กๆช่วยกันแล่นเรือออกจากที่นี่โดยมีมิสเพเรกินเดินทางไปด้วย แล้วเรื่องราวของบ้านเพริกริน เด็กสุดมหัศจรรย์ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้